มาได้เลยครับพี่น้อง เป็นปลาก่าครับนี่ พุ้นนะ ตัวบักงามหนึ่ง ได้หักไม้ลำปอออกครับ ยังเอาขึ้นมาได้ เห็นแล้วครับ ปลาก่ามันขาวมากๆ ขึ้นมาได้ละบาด ก้นหอยเชอรี่ช่วงนี้กินปลาก่าครับ กินถืกปลาก่าครับ งามบ่ครับพี่น้อง เล่ามันขึ้นหมดนี่ละ โอ้โถโถโถ โอ้ ปลาก่าตัวงามแต่พี่น้องพุ้นนะ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิม ออกมายามเบ็ดเหยื่อก้นหอยครับพี่น้อง เบ็ดไม้ลำปอครับ ถิ่มไว้ตื้นๆ คือแก่ลงไปเลิกแท้ซั่น พวกครับ เห็นแต่ไม้ลำปอ ตอนว่างๆ ตรงนี้ครับ บัดนี้ไม้ลำปอคือเสียบเข้าไปเลิกๆ ซั่นเนาะ ถืกปลาคือมันไม้ลำปอลอยไปนำลมสิบ่ จับเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้ นั่นคือฮองไปเลิกแท้ โอ้ มันละได้วางกล้องไว้ซะก่อนแล้วนี่ ได้บนเข้าไปปลดแล้วครับพี่น้อง อยู่เลิกๆ พุ้นละครับ ปลดขึ้นมาได้เลยครับพี่น้อง เป็นปลาก่าครับนี่ พุ้นนะ ตัวบักงามหนึ่ง โอ้ย ได้หักไม้ลำปอออกครับ ยังเอาขึ้นมาได้พุ้นละ อยู่เตอเฟยไม้พุ้นละครับพี่น้อง เอา ถ้าไปลุ้นหลังหน้าต่อเด้อครับป่านนี้ เบิ่งหลังนี้ดูพี่น้อง ถืกบ่ล่ะ โอ้ หลังนี้มีคือดอกครับนี่ นิ่งๆ พุ้นกัดพี่น้องเพิ่นยามมองยามด่างครับ โอ้ เป็นตาฝนตกก็มีตกเนาะพี่น้องมื้อนี้ มืดไปมืดมาอยู่ ถ้าลุ้นหลังต่อไปเด้อครับบาดนี้ เมื่อวานนี้เสื้อที่จักหน่อยครับ ฟ้าวๆ อย่าค่ำอย่ามืดแน่ อย่ามืดละห้วย จุ่มเดียวเลยแล้วครับนี่ ห่างเดียวเป็นคาวานี่แหละ เป็นระยะระยะอย่างนี้ แต่ว่าหลังนี้เหลียวลงไปเห็นขาวมาบๆ อยู่นะ ปลาเพิ่นเลยเนาะ ปลาก่าคือเก่าละมานี่ ตายแล้วละมาตัวนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ขาวๆ อยู่เตอน้ำ ปลาก่าครับ แม่บักงามคือเก่า โอ้ ตายใหม่ๆ อยู่นี่ เมื่อวานนะจิ้มหอยเชอรี่ก็เลยปะ เอาก้นหอยเชอรี่มาเซอลองเบิ่งกันนะ โอ้ เกี่ยวอย่างคักคือเก่าครับนี่ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราได้ปลดเอาซะก่อนครับ โอ้ย มีท่านได้ตายตัวนี้งาบๆ อยู่นี่ นี่ปลดขึ้นมาได้เลยครับพี่น้อง ปลาก่าแม่บักงามคือเก่า โอ้ย ตัวปลาก่ามีแต่ตัวงามๆ ครับพี่น้อง มีท่านได้ตายคักครับ ยังอ้าปากสงาบสงาบอยู่ครับบางอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเราปลดเสื้อถุงเสื้อหมงก่อนเด้อครับพี่น้องบาดนี้ กลางนี่สีมุดๆป่าพักจังหน่อยครับพี่น้อง หรือมัน ลมพัดพระอีโตกมาทับซื่อๆบ่ซั่นนี่ โอ้ยแม่นอีหลีมีได้แนวถือ ที่แรกว่ามันป่าถือบ่ซั่นเนาะ คือมุดป่าพักอาญา มีถือครับพี่น้อง มาลุ้นหลังนี่ต่อครับพี่น้องคือโหเสียบเกเด ถือให้มีถือเนาะ ที่มีจริงโอ้โหตีกันตลอดพี่น้อง นะตึกตึกตึกคล้ายๆปากกา เห็นแล้วครับ ปากกาละมั้งนี่ขาวมากๆ โอ้ปากกาอีหลีพี่น้อง โอ้โหมีแต่ตัวงามๆนะครับตัวปากกา เงินมาได้ระบาดนี่ โอ้ คนหอยเซอรี่ทรงนี้กิน ปลาก่าครับกินถือปลาก่าครับ เอาเพิ่นฟังกันเด้อ โอ้โหตัวงามไข่ยุ่มมีตายครับมีแต่ตัวสดๆอยู่ครับ ปลากามีแต่ไส้งามๆเลยมัน โอ้เฮาท้าเฮาท้าเว้ย เมื่อวาน พอดีได้หอยเซอรี่ก็เลยจิ้มเอามาเสือลองเบิ่งกันนะแต่ว่าเสือก้นมันได้ครับพี่น้องมีท่านได้เสือโหมันเอามักไว้อยู่คืนนึง ว่าเรามาลองเบิ่งอีกครั้งครับหากปรากฏมันกินครับ หลังนี้ก็เห็นพระอีโตกติงมึบมึบอยู่ครับบางยา สีจับจับเบิ่งห้วย ถืออยู่เด้นี่สนะจักป่าไปเลยครับพี่น้องถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับ ปลาก้าคือเก่าละมาพี่น้อง แม่นอีหลี โอ้ ปลาก้ามีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง ไปห้องไปหรือมองห้างตัวนี้ไหม โอ้ย ไปห้องด่างห้องมองห้างครับพี่น้อง นี่แม่นว่าปลาถือด่างเด้อปลาถือเบ็ดครับ ด่างเก่าๆอยู่น้ำหาพักนะ ตัวปลากาโอ้มีแต่ไซส์เดียวเลยมื้อนี้มีแต่งามๆครับพี่น้อง สี่ตัวแล้วครับปลากา ฮะบัดนี้ก็ละปลดเสื้อถุงกันเด้อพี่น้องเลย แถวนี้เสื้อตื้นโพดครับพี่น้องมีค่อยถือนะครับสายเบ็ดเข้าเบ็ดยังคือเก่าอยู่ ปลากาต้องเสื้อสีเลิกๆจังหน่อยครับพี่น้อง ก็ ตอนเสื้อเมื่อวานก็มีคิดว่าละถือปลากาครับคิดว่าน่าจะเป็นปลาคอปลาดุกไปสหันครับแต่ก่อนเคยเสื้อเนี่ยก้นหอยมันได้ปลาดุกปลาคอครับพี่น้อง แต่ว่าบังเอิญมื้อนี้ถืกแต่ปลาก่าครับ เสื้อตื้นแหน่จักหน่อยครับ ไว้นี่คันเบ็ดก็ได้ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง ห้องหญ้า โอ้ ซุ่มเสื้อตื้นนี่มีค่อยถืกครับพี่น้อง แสดงว่าปลาก่ามันกินสีเลิกๆ จักหน่อยครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเราได้เสื้อต่ำๆ ลงไปจักหน่อยครับ แถวป่าผักพู้นล่ะครับ เพราะว่าหม่องมันถืกมีแต่สีเลิกๆ ครับ หลังนี้คิดว่าแม่นแล้วล่ะครับ เห็นต้นหญ้าติงดุยๆๆๆ อยู่ต่ำๆ ยังบ่ล่ะ โอ้ ปลาก่าคือเก่าพี่น้อง ปลาก่า งามบ่ครับพี่น้องพุ้นนะ โอ้ ไปฮ้องกับเครือหญ้าโนดปลาดุกมันเหนียวแท้เด้ครับพี่น้อง โถโถ <laughs> นี่ครับ แม่น โอ้ แม่นต้นโนดปลาดุกบ่ครับเนี่ย ต้นเสียวน้อย ก็ว่าแม่นครับ บางคนก็ฮ้องต้นโนดปลาดุก เสียวน้อย ทูทหาดไปเลย นี่ ได้แล้วพี่น้องบาดนี้ โอ้ ปลาก่ามีแต่ไซส์งามๆ เลยครับ เอา เดี๋ยวไปปลดใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้ ทางโคกกัน มองลงเสื้อก็จะหกจักหน่อยครับ อยู่ขอบหนองกุดกว้างครับมื้อนี้ ลืมบอกครับมื้อนี้ <laughs> เสื้ออยู่หนองกุดกว้าง นี่ปลาก่าครับพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ โอ้ย สองหลังนี่เป็นอะไรเนาะพี่น้อง เอา เหลือ โอ้ เขียดมาจิก โอ้ย ว่ามันปลาถืกเบ็ด เขียดจิกครับพี่น้องพุ้นนะ เห็นพอวออยู่ พี่น้องเรามีเห็นแต่มันบังครับ มีถืกครับพี่น้อง สองหลังนี่ หลังนั้นก็มีคือดอก หลังนี้ก็ถืกอยู่เด้ครับพี่น้อง ที่แรกนึกว่ามีถืกครับ ดึงขึ้นมาผัดหอยปลาเข็งบ่วะ หอยปลาก่าคือเก่าล่ะ โอ้โห ตายครับตัวนี้ หอยหุ้มกัดเสยถืกตะเงียนบ่นี่ พูดนะ อ๋อ ตัวงามอยู่เด้ครับ สุดแต่ตายครับตัวนี้ แล้วพอปิ้งได้อยู่หรือมั้งนี่ มีทันได้เน่าดอกครับนี่ เนื้อยังแข็งเกเรอยู่นี่ โอ้ ตัวงามแต่ปลาก่า หอยมากุมเล่กุมกัดมันครับ ตายเสยตัวนี้ เอาท่าอยู่ตัวนี่เนี่ยก้นหอยนี่ หอยเซอรี่น้อยครับเมื่อวานตะเปาะแตะแปะมันก็น่ามาจิ้มเอา โหมันมักไว้ถ้าซื้อมื้อหน้าก็เลยเอาก้นมันมาเสื้อก่อนครับ เดี๋ยวเราปลาเข้าถุงกันเด้อพี่น้อง หลังนี้ก็คือบ่เนาะพี่น้องเสือไว้หกๆ โอ้มีคือดอกครับ เพราะว่า สายเข้าเบ็ดยังคือเก่าอยู่ คือจะเบิดแล้วได้ครับยังสองสามหลัง เสียงดังตัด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 นั่นคือเสียงอันเพิ่นสูบน้ำเสือเข้าเด้อครับพี่น้อง ฝนตกอยู่แต่ไม่ได้น้ำครับ 3-4 มื้อละ โอ้ยแรงบ่สนเนาะฟ้าปัดแลอำตามอำตามแต่ละมือมา หลังนี้ก็มีถือครับพี่น้อง สูบน้ำเสือเขาครับหนองกุดกวางนี่ละ ใครแต่ว่าหนองนี่มันบรรจุน้ำไว้หลายอยู่ครับฮะมันแรงดีกันละพอได้ คือพี่น้องได้สูบเสือให้เสือนาพอได้อยู่ได้กินอยู่ละมา สองหลังนี่เป็นอะไรเนาะ มีคือแล้วนี่ สายยังอยู่สภาพเดิมๆอยู่ นี่ครับหมดค่านี้แหละครับเนี่ย แต่ว่าหลังนี่คือ ดึงอยู่เด้ครับพี่น้อง มันละยั่งบ่ หญ้าคือมีติ่งมาคือละ ธรรมดาคำยั่งต้องติ่งเงียดๆคำเบิ่งกันได้อพี่น้อง โอ้ ยังโอ้ยังปลาก้าคือเก่าครับพี่น้องโอ้ปลาก้าปลาก้านะ ตึกๆอยู่ทางพื้นห้องต้นน้ำมายาลาบ ลกเลยล่ะพาดลกมีขึ้นต้นไหมเหนียวแท้ นี่ เล่ามันขึ้นมัดนี่ล่ะ โอ้โถโถโถ โอ้ปลากาตัวงามแต่พี่น้องพุ่นนะ มันมาได้แล้วครับเหลืองหุยครับตัวนี้ โอ้ยอย่างงามเลย แม่บักงามครับ ถือหลังสุดท้ายพอดี แต่ว่าหลังบางอย่างท่านนี้ฮื้ออยู่ได้ครับ ก็มาแย่งให้พี่น้องเบิ่งหลังสุดท้ายก่อน อ๋อปัดห้องไปเลยอีก หลายอันห้องแท้ ถึงหญ้าใส่ถึงหญ้าหวายครับพี่น้องถึงหญ้าไม้ น้ำไม่ยาลาบกับปานั่นพุ่นนะ บัดนี้พอน้อยก็ละปลดเอาแล้วก็ละกลับเฮาบ้านเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ถ้าไปเบิ่งอยู่แตะบ้านพุ่นละครับ เดี๋ยวเราไปเทเซอร์กระโตกครับพี่น้องเบิ่งงามๆครับตัวปากกา กลับมาฮอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้องโอ้มื้อนี้หมานแต่ปากกาครับ เธอยายปางเป็นตากล้องเธอบันโอเคเลยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาคอยจกเทื่อละอันเถาะ
ปลาตองกับพี่แต่ โอ้ยแม่นบ่
มันออกบ่ได้เด้
โอ้แม่นอีหลีตัวนี้
โอ้ปากกามันจะโตสวยๆนั่นแหละ
ได้เสื้อความเมละบัด อ๋อมีได้
ต้องฟังความเมียเด้จังบ่เสียพี่น้อง
<laughs> ขันเอาปลามันจะถุง
คันเอาปลาออกจากท้อง
อย่างอื่นมีเสื้อดอก
พ่อน้อย
<laughs> ว่าไปยายปางก็ได้ ตอนนี้มีทันได้ปลดเบ็ดอยู่พี่น้อง
เออมีแต่ปลาก่าล้วนๆบ่เฒ่า
เอ้ยปลาก่าล้วนๆเลยมันนี่ มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นพี่น้องไงมัน โอ้ อ่อนตัวปลาก่าเด้ เลี้ยงพี่น้องมันงามๆกันนะฮะ
ได้จักโตเฒ่า ได้จักโต
นับเบิ่งดูจักตัว
2 4 6 7โต
7ตัวบ่โอ้ถือว่าหมานเด้นี่ นี่แหละครับผลงานเช้านี้ครับโอ้เหยียบเข้าเบ็ดตัวนี้ไหม
เมื่อวานนี่บอกว่า
อันนี้ เบ็ดเนี่ยก้นหอยครับพี่น้องก้นหอยเซรีนี่นะครับหน่วยซ้ำมัน
เบ็ดแม่ลำปอบ่เฒ่า
ไข่เป็ดไข่ไก่นี่แหละครับก็เลยเอาตะก้นมันไปเซอลองเบิ่งครับหมานเป็ดไม่ลำปอ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามเบ็ดเช้านี้หมานครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมหมานปากาครับ
ขอบคุณค่ะ มื้อนี้แม่ยายปางบ่ได้ไปนำมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีดีเด้อพี่น้อง
โอ้ดีก็มีตกละสี่มื้อละครับบรรยากาศแนวนี้
แต่ว่า พี่น้องได้สูบน้ำใส่ข้าวเด้อเฒ่า
เดี๋ยวปิ้งปลากา มาเด้อพี่น้องกินปิ้งปลากา
มาเด้อพี่น้อง
เก็บตกคือพี่น้องเบิ่งครับนี่ปลาตองไก่ใหญ่นอนคึมลืมอยู่นี่
โจมนะเฒ่าโจมขึ้น จับขึ้น
ได้ถึงหนูถึงป่าได้มื้อนี้
โจมปลาขึ้นโจมปลาขึ้น
โอ้ ได้ปลาตัวใหญ่ก็จะอ้างพี่น้องจังหน่อยครับมาหอดเฮือนหอดบ้านละ เดี๋ยวกันเด้อหามึงจับดีๆก่อนยันเหี่ยวมันบาด
ไข่เค็มก็มาต้อนรับเด้อพี่น้อง
เอาไข่เค็ม มาดมเบิ่งบ่ไปไล่มา เพื่อจักตัวนี่ขวานี่แหละครับผลงานเช้านี้ครับ
เอาตุๆใส่กันนะเอ้
อย่างงามเลยครับปลาตองกาย
ยหน้าบานผึ่งวึ่ง
เฮ้ย ขอโทษ
บักลา
นี่มันธรรมดาครับ
อีพ่อรู้จักความแล้วเด้ล่ะ ไส่เบ็ดได้แล้ว
<laughs> มาวันนี้ละ
เก็บตกพี่น้อง
เก็บตกครับพี่น้องเบิ่งครับครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับ ไปเสือเบ็ดกับเสือมุงไว้หาหลางได้ตัวนึงครับปลาตองกายก็ได้ตัวนึงครับเบ็ดเหยื่อปลาเข็งครับเบ็ด10 กว่าหลางโอ้มือนี่หมานครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณทางหลังกล่อง